อุ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะทาสี
เนี่ยก็อาปากจงปง
กำแพงบ้านปะนวลไหม เปิดว่างอลังการ โอ้ยอยากได้เด้อยากได้กำแพงเด้บัดนี้ อยากได้กำแพงคือยังอยู่ในบ้านเด้บัดนี้ น้องบีน้องบี น้องน้องบีเฮ็ด กำแพง
หา
กำแพงบ้านโอ้ ยาวเลยเดี๋ยวด้านข้าง เดี๋ยวด้านข้างทั้งพุ่น เขาเจ้า เฮ็ด ปลาเขาอยู่ไปเอ้ยเบื่อว่างอลังการ
โอ้เขาเสียหัวกระแพงงามสิเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวจะทาสี อันนี้ก็ฝีมือลุงใดครับผม ฝีมือลุงใดอีกเช่นเคย โอ้แต่ไหนก็อยากได้แท้วันนี้ อุ้ย สุดยอดเลย กำแพง บ้านย่านี่นี่ ย่ำผู้เฒ่าบ่อยู่บ้าน เอ้ย
มื้อนี้ก็ให้ปิดไว้มื้อนี้
ย่ำ ย่ำเอ่อบ่มีเอ่อเด็กน้อยอยู่บ้านนำบ่มีลูกมีหลานนำกับผู้เฒ่ากับปิดไว้ครับผม เพราะว่า ลางเที่ยเขาเจ้ามา ขายคงขายของลางเที่ยมา อืม มา ขายหลอกผู้เฒ่าจังซี่แหม อืมเฮาก็ปิดไว้ให้เพิ่นล็อกไว้ ล็อกกุญแจไว้เขาเจ้าก็เข้ามาบ่ได้นอกจากปีนรั้ว ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวจังซี่ มาหลอกขายของมาอีหยังเนาะก็เพื่อป้องกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ ป้องกันเด็กน้อยเจ้าของความละ สวยงาม หมดหลายบาทอยู่เด้นี่พี่น้อง สวยสวยสวย หมดจักบาทบี
สามหมื่นหาพอดีกับ
สามหมื่นกว่า
อันนี้พอเฮ็ดเด้นี่
ค่าสร้าง ขนาดพ่อเฮ็ดแล้วก็จ้างเพิ่นจ้าง
พอเฮ็ดเองกับอาวเฮ็ด
อืม
ต่างหาอีก
อืม
จ้างเอา มาซอยพอ
กะนี่แหละ โชคดีที่
มีผู้ใจดีเพิ่นเฮ็
ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ดให้
เพิ่นเห็นว่ามันโล่งเพิ่นก็เลย เฮ็ดให้ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่
ว่ามันบ่ปลอดภัยเพิ่น
นี่
มันโล่งมันหยัง
เออเหลือแต่พี่
อันนี้เพิ่น
ข้างนี้ข้างนี้ข้าง
อันนี้เพิ่น
บ่ทันเกี่ยวเขา
นี้อันข้างนี้กำแพงพิเศษ
กำแพงพิเศษอันนี้แค่นั้นก่อน
โอ้แต่ว่ากันดีเด้อนี่
กันดีเด้
กันดีคือกัน
ปลาเขา
กำแพงพิเศษ
สวยๆเดี๋ยวตาหน่อยมีเงินก่อนตาหน่อยก็สิเฮ็ดคือกันพี่น้อง สวยๆจะหมางคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่บ้าน
มันจังนั่นเนาะจังมันคง
มื้อนี้ก็ให้ล็อกไว้เด้อยู่ผู้
สบายใจ
มื้อนี้ล็อกไว้เด้
เดียวเด้
อืม
อยู่ผู้เดียว
มื้อนี้ย่าอยู่ย่าอยู่ผู้เดียวก็ล็อกไว้ครับผม
ห้องไว้เลย
คล้องไว้แต่หน่อยเขามาบ้านนึงยัง บ่ได้เลย เราบ่อยู่ เอ้ยเราอยู่ในเฮียน
เราอยู่ในเฮียนเราบ่ได้ยินก็ให้ล็อกไว้
โอ้โหสวยงามมาก กำแพงบ้านน้องบีเนี่ย
เอาคือบ่เย็นใช่ปะ มันก็ฮ้อนเนาะ ลงไปมากินเขาโลด
ได้แต่ข้างหน้า อันนี้ลุงใดเฮ็ดเองครับผม อ่าสวยงาม
แต่ทำมันไปหลอกอีหยังผู้เดียวมัน เฮ็ดไปล่างบ่
กับบรรยากาศ ทงไฮ่ทงหน้า บ้านตะหน่อยอยู่ในหมู่บ้านกติดทงหน้าคือกันครับผมกติด ทงหน้าอยู่ข้างนอกคือกัน กติดทงหน้าคือกันอยู่ ข้างนอก บ้านยาบ้านยา หมาหน่อยไปใส่วะ ตายแล้วบ่
ถ้าแต่เห็นอยู่อยู่หลังบ้าน
เตี้ย เดี๋ยวพาไปมึงหมาหน่อย
อยู่โอ่งน้ำ
หมาหน่อยน้องพิมพ์ บ่เห็นหลายมือแล้ว
อยู่โอ่งน้ำ
ตะหน่อยบ่ได้เข้ามาบ้าน
จับมันออกมากูหามันโดยสั่น
เดี๋ยว
มันอยู่โอ่งน้ำ
ไปมึง มันไปใส่วะ
บักขาวอยู่โอ่งน้ำ
มันฮ้อน โอ้เขา ไปใส่วะ ดำโอ้นี่เด้ <laughs> มานอนเย็นๆอยู่นี่เอง โอ้นี่เด้ มานอนเย็นๆอยู่นี่เหรอ ฮะ มาขุดดินอยู่นี่เหรอ ไอ้ตัวเล็กไอ้ดำ ออกมานี่ โอ้เล่นดินจนว่าเหมือนมันฮ้อนพี่น้องก็เลยหาหม่องเย็นๆนอน เออ ไอ้ดำตัวเล็ก ล่าเริงครับผม เอาไปรี่ใช้ล่ะ มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว กลัวเหรอมานี่มานี่ มานี่ ไปทำอะไร ออกมา ออกมาเร็ว พิมพ์พี่มาแล้วเร็วเร็ว เร็ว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  มา มาเร็วหนู มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วไอ้ตัวเล็กเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย ไอ้ตัวเล็กเนี่ยมานี่เร็วออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่เร็ว มากินนมเร็วออกมา ออกมาลูกออกมา ออกมาเร็ว น่ารักเลย นอน นอนขางโอ่งน้ำมันยังเย็นพี่น้อง ออกมานี่ออกมานี่เร็ว เร็ว ออกมานี่เร็ว มามา มา มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วออกมานี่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 เอ้ยเป็นไรวะ ฮะ เป็นไรวะ ฮะ ฮะกินนมอิ่มยัง กินนมอิ่มยัง ฮะ กินนมอิ่มยัง อืม ไอตัวเล็กเนี่ย อืม อืมไปเล่นกับเนเน่ไหม อืม ตัวผู้ครับผมตัวผู้ทั้งสองตัวเลย น่ารัก นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะใหญ่บ่อยู่ บ่มีหมูเล่นน้ำ พิมพีกับไม้บ่อยู่ บักลาก็เลยอยู่ผู้เดียว พูด ว้าย หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กหิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอ โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศ ไม่เมืองว่ากำแพงน้องบีสวยงาม กำแพงบ้านน้องบีสวยงามครับผมพูดนะ ไอ้ยะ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  ดินเข้าตาเลยเนี่ยเช็ดออกดิเช็ดออกดิ ระวังมดนะ มดกัดนะ มดกัดนะ อืมไปก่อนนะ ไปบ้านก่อนนะไปบ้านทุ่งก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะ นะลูกนะ โอเคพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ